สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตฉีกแนวนะฮะฉีกจากที่รีวิว Toyota มาบ่อยๆนะครับ วันนี้ขอมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่นะครับหนึ่งคันนะครับให้คุณผู้ชมให้พี่ๆได้ รับชมกันสักนิดนึงนะอาจจะฉีกจาก Toyota เป็น Honda นะครับเพราะว่าคันนี้นะผมมองว่ามันมีความเป็นไฮไลท์ในตัวมันอยู่นะครับหนึ่งเลยนะฮะคือรถมันปีใหม่ๆเนาะและเป็นรุ่นใหม่นะครับผมอยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังรับชมแล้วก็เป็น เอฟ ซี ติดตามช่องของผมอยู่นะครับบิวเพชรยนต์นะฮะ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี Turbo นะครับเราเรียกกันว่าพันเทอร์โบนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยที่สำคัญนะครับไฮไลท์เลยนะฮะคันนี้นะครับปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นนะครับฟังไม่ผิดนะครับไมล์แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน โลนี่แหละฮะความเป็นไฮไลท์ของมันนะครับผมก็เลยนะฮะนำเจ้าคันนี้มารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันสักหนึ่งคลิปนะสำหรับตัว Honda City พันเทอร์โบคันนี้นะครับเป็นตัว เอส วี นะเป็นตัวรองท็อปอ่ะก็สวยๆเลยนะครับเป็นสีเทาแลมโบด้วยเป็นสีที่ นิยมกันอยู่จนถึงปัจจุบันนะต้องบอกแบบนี้นะครับแล้วก็ความเป็นพันเทอร์โบนะเป็นรถอีโคคาร์ที่ติดเทอร์โบมานะครับเขาจะเด่นเลยในเรื่องของความแรงนะครับใครชอบความแรงนะช่วงล่างที่นุ่มกระชับของ Honda เนี่ยก็ลองดูได้นะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้กันนะเดี๋ยวแจ้งกันไปก่อนเลยว่า คันนี้นะครับไมล์ สามหมื่นหนึ่งพัน โล Honda City พันเทอร์โบนะครับเป็นตัว เอส วี รองท็อปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน โล กับราคาที่ขายอยู่เพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท อ่าประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ สองแสน นะครับคันนี้นะตอนเป็นป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับวันนี้มือสองวิ่งมาวิ่งมาแค่ สามหมื่น โลนะครับราคาหายไปเกือบ สองแสน นะขายอยู่ที่ สามแสน อ่าขออภัยขายอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้แน่แน่นอนว่าคุณผู้ชมมีคำถามฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะจริงๆแล้วนะฮะคันนี้ถ้าตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยคุณผู้ชมต้องมีเงินดาวน์นะต้องต้องใช้เงินดาวน์ออกรถนะครับวันนี้มาเป็นมือสองสีเทาแลมโบนะครับไมล์สามหมื่น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวผ่อนอยู่งวดละประมาณเริ่มต้นนะ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับแจ้งกันไปเลย แปดพันเจ็ดร้อย บาทที่สำคัญแคมเปญ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า เข้าโครงการรถดลใจนะฮะรถคันนี้จะทำการตรวจสภาพรถ ส สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะฮะรอบคันเพื่อให้พี่ๆให้คุณผู้ชมได้มั่นใจว่ารถเนี่ยเดิมแท้แน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องหรือกอไม้มาอย่างแน่นอน ตรงนี้นะครับเรามี warranty ให้นะครับสบายใจได้เลยซื้อรถกับผมนะฮะบิวเพชรยนต์แล้วก็ซื้อรถกับบริษัทบิวเพชรยนต์อ่าเพชรยนต์นะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมจะได้แต่รถดีๆไปนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับใช้ได้ในกลุ่มลูกค้าอาชีพข้าราชการนะครับรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ และไม่ต้องมีเครดิตก็สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้อ่านี่คือความเป็นไฮไลท์นะฮะไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน โดยปกติแล้วนะเราจะเข้าอ่าเข้าใจดีว่าดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยมันสำหรับคนที่มีเครดิตดีๆเท่านั้นนะครับแต่แคมเปญนี้นะครับไม่สนใจนะครับว่าคุณจะเคยผ่อนอะไรมาไหมไม่สนใจว่าคุณจะเคยมีเครดิตมาหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับกลุ่มพ่อค้าแม่ขายอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่ผมยกตัวอย่างไปไม่ต้องเสียใจได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ขอมีเครดิตนิดนึงอาจจะมีบัตรเครดิตสักใบหนึ่งนะครับผ่อนเกิน หก เดือนอย่างนี้นะครับถือว่ามีเครดิต มีมอไซค์มีบ้านมีรถอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ ธนาคารนะฮะก็เรียกว่ามีเครดิตแล้วนะครับในกลุ่มอาอาชีพที่ผมไม่ได้แจ้งไปเนาะก็คือพ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัวอะไรพวกนี้นะครับหรือรับเป็นเงินสดนะครับได้ดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับแต่ขอมีเครดิตเนาะนะครับตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับสี่ปี เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถคันนี้กันดีกว่าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฮะไปดูกันนะครับ Honda City นะฮะพันเทอร์โบ เอส วี รองท็อปนะครับด้านหน้าโฉบโฉบสวยๆ แบบนี้คมๆ ตามสไตล์ของ Honda เราทราบกันดี Honda เนี่ยออกแบบรถมาให้โฉบเฉี่ยวมากนะฮะคันนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม Eco Car ประหยัดน้ำมันนะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยทำออกมาเป็นเทอร์โบทำให้มีอัตราแรงการเร่งเนี่ยที่ดีมากๆ ตอบโจทย์มากๆ ช่วงล่างเนี่ยนุ่มกระชับ ความเป็น Honda เนี่ยแน่นอนว่าช่วงล่างเขาทำออกมาดีนะครับถ้าเทียบกับ Vios นะฮะผมบอกเลยว่า City เนี่ยช่วงล่างเขาจะนุ่มกว่า นะแต่แลกมาด้วยค่า maintenance ที่แพงกว่า ต้องบอกแบบนี้ ใครขับ Honda หรือขับ Toyota อยู่เคยสัมผัสเนี่ยน่าจะทราบกันดีนะครับการ maintenance ของ Honda เนี่ยแล้วก็ราคาเรื่องรถเนี่ยราคาเขาจะแข็งกว่ากันเยอะเลยนะครับเรียกว่าซื้อไปราคาไม่ค่อยตกไม่ค่อยขาดทุนเยอะนะแต่ถ้าซื้อ Toyota เนี่ยค่อนข้างจะราคา อาจจะร่วงหน่อยนะราคามันจะอ่อนกว่าทาง Honda นะครับ Honda ในราคาแข็งโป๊กนะฮะเรียกว่าแข็งโป๊กเลย ทุกวันนี้ City เนี่ยปี สิบแปด ตัวเริ่มเนี่ยราคาเท่ากับ Altis เลยนะฮะ Altis ปี สิบแปด เลยนะครับเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับคันนี้เป็นพันเทอร์โบน่าสนใจนะรถใหม่ๆ ไมล์แค่ สามหมื่น ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนเรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าโคมสวยใสเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะฮะแต่ยังไม่ใช่เป็น bi-beam เนาะนะฮะอีโคคาร์ยังไม่มี bi-beam นะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนแล้วก็ไฟสูงเนี่ยเป็นหลอดฮาโลเจนไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนพร้อมกับ daytime ด้านบนนะครับเป็น แอล อี ดี ลายไกลข้างบนเลยสวยๆนะครับ เป็น แอล อี ดี เป็นอ่าเขาเรียกว่า Daytime Running Light นะฮะตรงนี้ก็ไฟหน้าสวยใสนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับโลโก้ตัว H อยู่ตรงกลางเบิ่มเบิ่มนะครับ เลขทะเบียนผมขึ้นให้หน้าจอนะ เลขทะเบียนผมขึ้นให้หน้าจอนะครับ เพราะว่าทางอ่าเขาเรียกว่าฝ่าย maintenance ของผมแล้วกัน เขาต้องถอดป้ายทะเบียนเนาะ เก็บเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะสำหรับตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็ต้องถอดป้ายทะเบียนออก ผมขึ้นไว้ให้หน้าจอและเลขทะเบียนนะครับ ไม่ว่ากันนะเลขทะเบียนตามนี้เลยเผื่อใครสนใจนะครับ ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนติดต่อมาได้นะแถวเทาแลมโบสวยๆนะครับไฟตัดหมอกไม่มีติดมาให้นะครับสำหรับ Honda City พันเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์เขาเป็น ร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเนาะขึ้นชื่อเลยมีเทอร์โบให้นะครับเป็น เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซีนะครับแต่เราเรียกกันว่าพันเทอร์โบนะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันต่อนะผิวพรรณสวยงามนะครับสีเทาแลมโบนะฮะผิวพรรณไม่มีตำหนิติเตียนอะไรนะสำหรับฝั่งนี้นะครับ นี่เดิมๆนะแก้มเดิมๆยางนะครับ two-tone ปัดเงานะฮะล้อแม็กสี่รูนะครับดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะยางติดมาพร้อมอ่าเป็นยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้านะครับ อาร์ สิบห้า นะขอบ สิบห้า ตรงนี้นะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะนะครับแม็กเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาแม็กเดิมของ Honda เลยสวยๆ เงากลิ้งนะฮะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทอะไรขึ้นมานะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อนะฮะเดิมๆเลยนะเห็นไหมฮะ mark โรงงานนะ mark โรงงานเนี่ยเบ้าโช้ค mark โรงงานยังอยู่เลย mark เบ้าโช้คนะครับรอยซีลทางมะพร้าวต่างๆ คงสภาพเดิม นี่คือสภาพรถเกรด A นะครับไมล์สามหมื่นไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะผิวพรรณสวยงามอยู่แล้วนะครับกระจกมองข้างนะฮะปรับและพับไฟฟ้านะครับนี่เลย มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ลากยาวมานะครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะระบบไฟหน้าเขาเนี่ยเป็น follow me home ด้วยเนาะเวลาดับเครื่องเนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะดับเองตามหลังต่อให้เราลืมปิดไฟใช่ไหมฮะแต่เราดับเครื่องปุ๊บสักประมาณ ยี่สิบ วินะไฟหน้าก็จะดับเองได้นะฮะเป็นระบบ follow me home นั่นเองนะครับไล่มาด้านข้างนะกันสาดมีมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกเดิมแท้ตัวอ่าฮอนด้าหมดทุกบานนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับตัวเริ่มเนี่ยจะยังไม่มีโครเมียมนะฮะตัว เอส วี รองท็อปมีโครเมียมแล้วแล้วก็เป็น Smart Entry นะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้ นี่กุญแจเป็น keyless รีโมท keyless นะครับแน่นอนว่าข้างในเป็นปุ่ม push start นะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับขอวนรอบนอกให้เสร็จก่อนนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม Smart Entry นะครับ Smart Keyless ระบบ Follow Me Home มีให้เรียบร้อยหมดเลยนะสวยงามเป็นแฮชแบ็กนะครับตัวนี้ลืมแจ้งไปต้นคลิปนะครับจะเป็นแฮชแบ็กห้าประตูแบบนี้นะครับสวยๆเลยคุณผู้ชมนะไล่มาด้านหลังเป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยตรงนี้จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ลากยาวมาเลยนะครับระบบไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่เป็นหลอดไส้เนาะตรงนี้สวยๆแฮชแบ็กนะครับเสาอากาศด้านบนเป็นครีบปลาฉลามนี่นะเสาอากาศเป็นครีบปลาฉลามไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วไล่ฝ้ากระจกหน้าหลังมีครบหมดเลยนะสวยๆเลยแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังมีมาให้ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบสวยๆนะเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับสองจุดแบบนี้ นี่เซ็นเซอร์ด้านหลัง สอง จุดนะครับ กล้องมองหลังแบบปรับได้ สาม ระดับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะว่าเป็นยังไงปรับได้ สาม ระดับแบบไหนนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เปิดได้จากด้านหลังเลยนะ นี่หัวนงหัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับนะครับ นี่เห็นไหมฮะ หัวน็อตไม่เคยขยับ หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับมันอาจจะมีฝุ่นบ้างนะ แต่มันยังไม่เคยโดนไขนะครับ คือรถเดิมๆเลยไมล์สามหมื่นน่าสนใจนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ รถมีคันเดียวสภาพรถเกรด A สนใจรีบโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะเนี่ยให้ดูได้ทุกจุดนะครับ รถสภาพเดิมๆนะ สติกเกอร์อ่าเหรียญบาทเนี่ยยังติดอยู่เหลืองๆตรงนี้เลย นี่คือสภาพรถเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คไล่ขึ้นไป เดิมๆหมดนะครับ เม็ดอาร์คไล่ขึ้นมาเลยนะครับเทาแลมโบคุณผู้ชม งดงาม เบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้นะครับ พับเป็น หกสิบ สี่สิบ นะครับ หรือว่าพับนอนไปเลยเพื่อเก็บของในระยะยาวนะวางของยาวๆ ได้เช่นเดียวกัน เลขทะเบียนตามนี้ ผมขึ้นไว้ให้หน้าคลิปแล้ว ตรงนี้ดูเลขทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เก้ากไก่รอจุฬานะครับ สี่สามห้าแปด เลขทะเบียนมงคลนะ สี่สามห้าแปด นะครับ กรุงเทพมหานคร เผื่อใครเป็นสายมูสายตัวเลข น่าสนใจสำหรับเลขนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับ พันเทอร์โบนะครับ ไม่มีอะไรมากตัวรถภายนอกนะครับ สวยงามนะครับ ผิวพรรณสวยงาม ไมล์แค่ สามหมื่น เองนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากออกรถนะ อยากได้ City อยากได้ Honda นะ แนะนำเลยนะครับ เปิดมาภายในสวยๆแบบนี้ นะครับพวงมาลัย สาม ก้าน multifunction หุ้มหนังมาเรียบร้อยสำหรับตัวรองท็อปนะครับ เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะ เอาไว้ control ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับอ่าเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องนะครับ สั่งการด้วยเสียงได้นะ ระบบ Siri นะที่เราเรียกกัน Siri นะครับ นี่ปุ่ม Push Start นะครับแบบมีไฟนะ เวลายังไม่สตาร์ทมันก็จะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้ อ่าสวยงามนะครับช่องระบายอากาศต่างๆนะก็ตกแต่งด้วยสีดำ metallic แบบนี้ งดงามนะครับ Honda City พันเทอร์โบดูเบาะนะคุณผู้ชม ผมชอบเบาะมากเลยนะครับเบาะเขาเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้นะคุณผู้ชมดูเบาะสวยมากนะครับเบาะนั่งสบายมากเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนังด้านๆนะสีดำหนังด้านๆเบาะแน่นตึบนะครับไมล์สามหมื่นสมกับเลขไมล์คันนี้แน่นตึบๆแบบนี้นะเลขคงเลขอ่าเลขตัวถังนะครับคงสภาพเดิมนะฮะเดี๋ยวให้ดูเทียบกับสำเนาหน้ารถนะไม่รู้มีเปล่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเช็คดูให้นะครับแผ่นนะฮะ อ่าแผ่นเขาเรียกอะไรนะ อ่า ลมยางอ่าโอเคสติ๊กเกอร์ลมยางต่างๆนะครับติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะมอกติดอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่เคยขยับนะฮะรถสภาพเดิมนะหัวน็อตเห็นไหมฮะขออนุญาตนะอ่านี่หัวน็อตนะครับ mark โรงงานหัวน็อตต่างๆ คงสภาพเดิมนะครับเห็นไหมฮะสี mark โรงงานตามหัวน็อตเนาะ ไมล์สามหมื่นไมล์เดิมไมล์แท้สบายใจได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ไม่อยากพลาดนะครับ รถมีคันเดียวนะฮะ โทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า แจ้งไว้แล้วมีให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถกันแล้วไปดูสเปคออปชั่นรถกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวปะ เดินเลยนะครับ ขออนุญาตนั่งนะครับคุณผู้ชมนะครับเหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท เป็นไงนี่เครื่องติดแล้วนะ นี่เครื่องติดแล้วนะคุณผู้ชม เครื่องติดแล้วนะฮะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนทิปให้ดูอ่ะเสียงแอร์มาแล้ว อึ๊บ อ่ะเปลี่ยนทิปนะครับนี่เลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมเมื่อกี้แจ้งผิดเนาะต้นคลิปเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะไม่ใช่ สามหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวขออนุญาตเบาแอร์นิดนึงโอเคนะครับเลขไมล์นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน โลคุณผู้ชมนี่คือเลขไมล์นะ สามหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับสำหรับรถ Honda City นะฮะหนึ่ง อ่าขออภัย หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นะฮะหน้าจอเรือนไมล์แบบ เอ็ม ไอ ดี เรือนแสงด้วยแสงสีขาวแบบนี้นะครับงดงามเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยๆแบบนี้นะฮะพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยว่าระบบ handling นะดีมากนะระบบขับเลี้ยวต่างๆเนี่ยผมโยกแค่นี้เห็นไหม ไหวเลยพวงมาลัยเนี่ยโยกนิดเดียวเองนะครับในขณะที่รถจอดอยู่ด้วยนะแล้วคุณผู้ชมดูสภาพตอนขับนะพวงมาลัยนุ่มสบายขับสบายนะครับมาพร้อมกับจอ Advanced Touch นะครับเป็นจอทัชสกรีนแบบว่าค่อนข้างจะตอบสนองได้ไวนะไหนให้ดูนะเนี่ยนะครับค่อนข้างจะตอบสนองไวเลยสำหรับสเปคของจอนะครับรองรับในเรื่องของ Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับ Smart ไอ อาร์ เขาเรียกว่า อ่า Mobile Smart นะอ่า Mobile Smart ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะเชื่อมต่อกับ มือถือได้รวดเร็วนะครับแอร์เป็นออโต้นะครับปรับ ปรับแยกในเรื่องของลมแรงอ่าขออภัยอ่าแรงลมแล้วก็อุณหภูมิได้จากฝั่งนี้นะครับเป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะกระจกไล่หน้าขออภัยกระจกไล่ฝ้านะครับหน้าหลังมีให้ครบถ้วนหมดเลยนะ power outlet มีให้หนึ่งจุดนะครับ ยู เอส บี ใส่ได้สองจุดนะสวยๆงามๆนะครับในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ภายใน Honda City พัน Turbo เอส วี ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น นะครับไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเน้นย้ำนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน โลปียี่สิบเอ็ดนะครับเรียกว่า หายากนะหายากรถราคาประมาณนี้สวยๆแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังกันนิดนึงนะครับข้างหน้าก็จะประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมอ่าเบาะหลังเนี่ยผมบอกแล้วว่ามันพับเก็บได้นะจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือว่าพับนอนไปเลยเพื่อที่จะเก็บของได้ยาวเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดขึ้นมาก่อน อ่าโอเคนะครับเบาะหนังสวยๆแน่นๆแบบนี้เห็นไหมฮะเนียนกริบเลยสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับใครได้ไปไม่เสียดายนะฮะนี่สวยๆ นะครับหลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมนะครับกระดูกงูเม็ดอาร์คเนี่ยผมแกะให้ดูได้หมดนะไม่ต้องห่วงนะฮะนี่ นะครับแกะให้ดูได้หมดนะครับเม็ดอาร์คกระดูกงูต่างเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคันนี้เพิ่งมาเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสักอย่างเดียวนะซิตี้นะครับสครับเพจนะครับอ่ะดูกระดูกงูกระดูกงูให้เสร็จ นี่แกะให้ดูได้เลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูอึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าโครงสร้างด้านหน้าตัวรถด้านหลังดูและด้านข้างดูแลเรามาดูหน้าตัวรถกันว่าเครื่องยนต์พันเทอร์โบกับโครงสร้างด้านหน้าตัวรถเนี่ยเดิมแท้ขนาดไหนจะได้สบายใจจะได้เลือกซื้อกันถูกมีคันเดียวนะคุณผู้ชมพันเทอร์โบต้องบอกว่าตอนนี้เพชรยนต์มีเข้ามาขายแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าสนใจไมล์แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน ต้องรีบโทรต้องรีบติดต่อนะครับไม่งั้นพลาดแน่นอนนะฮะรถไม่อยู่นานนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับเชิญฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์แน่นอนนะครับว่า Honda นะฮะปรับเปลี่ยนนะครับตัว VTEC ใหม่นะเป็น Earth Dream เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเทคโนโลยีที่เอาเข้ามาผลิตนะฮะเป็น สาม สูบนะครับ ดี โอ เอช ซี นะฮะสิบสอง วาล์วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะแรงนะครับรถ Eco Car พัน ซีซีนะฮะแต่มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับรอแรงบิดอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรคุณผู้ชมเรียกว่าผมบอกเลยว่าธรรมดาแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ i-VTEC ของ Honda เนี่ยหรือเครื่องยนต์ VTEC เนี่ยค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วเทคเปิดโลกเปลี่ยนอย่างที่เราเคยได้ยินกันนะครับแต่คันนี้มาเป็นเทอร์โบอีกนะครับรับประกันเลยเลยว่าแรงมากนะครับเป็น Eco Car ที่เรียกว่าความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยทำวินาทีได้ไวที่สุด ถ้าเทียบเท่ากับ Honda City ไล่มาเลยอันดับหนึ่งนะครับ Mazda สองนะฮะ Yaris เนี่ย Yaris Ativ เนี่ยไปอยู่อันดับสุดท้ายนะในเรื่องของความแรงนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นแบรนด์หลักอย่าง Honda แล้วก็ไล่มาเป็นแบรนด์รองเป็น Mazda อะไรพวกนี้ลงมานะครับ Yaris Ativ เนี่ยถ้าในถ้าตอบอ่าถ้าในเรื่องของความแรงเนี่ยแรงน้อยที่สุดเลยนะครับแต่เขาก็ได้ในเรื่องของความประหยัดเนาะเทอร์โบเนี่ย ประหยัดน้อยกว่าแน่นอนแหละนะครับแต่แน่นอนว่าแรงกว่าช่วงล่างดีกว่าแต่แลกมาด้วยค่า maintenance ที่สูงกว่าแน่นอนนะครับ Honda เนี่ยเป็นรถที่อะไหล่แพงกว่า Toyota เราทราบกันดีนะครับสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับนี่ห้องเครื่องแห้งสนิทเนียนกริปนะเบ้าชงเบ้าโช้คต่างๆนะครับสภาพเดิมนะฮะปั๊มเบรก เอ บี เอส นะครับนี่สวยๆงามๆแก้มไม่เคยขยับนะสีเทาแลมโบนะครับรอยซีนะเบ้าโช้คเดิมๆนะครับประมาณนี้ในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะฮะดูคานด้านในนะครับเดิมไม่คดไม่งอนะครับนี่ mark โรงงานอะไรต่างๆติดอยู่ครบถ้วนหมดเลยวนให้ดูให้รอบๆจะได้เห็นกันชัดๆนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเลยสักจุดเดียว นะครับเบ้าโช้คเดิมๆ อ่าสวยงามตาปั๊มโตโยต้าขออภัยนี่หัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับไล่มานะเนี่ย คิว ซี ต่างๆนะครับเกอร์เหรียญบาทอยู่เดิมๆหมดเลย สวยงามนะคุณผู้ชมสำหรับ Honda City พัน Turbo คันนี้นะครับ เอส วี ตัวรองท็อปนะยังไม่ช่วยยังไม่ใช่ตัว อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส เนี่ยท็อปสุดน่าจะราคาแรงกว่านี้พอสมควรเลยเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเขาอยู่ เจ็ดแสน กว่าเกือบ แปดแสน นะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปก็เรียกว่าเพียงพอนะไปเปลี่ยนกระจังหน้าให้เป็นสีดำนะครับใส่โลโก้ อาร์ เอส เนี่ยก็เป็นตัวเทอร์โบได้แล้วเป็นตัว อาร์ เอส เป็นตัวท็อปได้แล้วนะครับสำหรับตรงนี้ก็นิดหน่อยนะผมมองว่าอย่างเงี้ยคุ้มไม่แค่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วสำหรับ Honda City นะระบบความปลอดภัยต่างๆนะ Airbag สี่ใบนะครับไม่ใช่ Airbag สองใบนะเป็นคู่หน้าแล้วก็ใส่ Airbag อีกสองเป็นสี่ใบนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานเบรก เอ บี เอส อะไรต่างๆมีครบถ้วนนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ Honda City พัน Turbo เอส วี นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน ราคาอยู่ที่สามขออภัย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้นะในกลุ่มอาชีพข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับและวิสาหกิจนะฮะ ไม่มีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน นะครับแต่พ่อค้าแม่ขายนะอาชีพธุรกิจส่วนตัวไม่ต้องกังวลมีดอกเบี้ยพิเศษให้เช่นเดียวกันนะครับขอแค่เพียงติดต่อมาเท่านั้นแหละนะฮะรับรองเลยว่าโดนแน่นอนเด็ดแน่นอนสำหรับคันนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ